กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นรูปถ่ายสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิลๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเอาไปขยายดูเองในมือถือได้ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นรูปถ่ายสวยๆ เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิลๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพได้เลย เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นรูปถ่ายสวยๆ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิลๆ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปเลย เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ นะครับ จะได้เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิลๆ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ โอเค 1 2 3 4 5 ประมาณนี้เนาะ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเอาไปขยายดูเองได้เลย แคปภาพส่งเข้าร้านกล้องถ่ายรูป ปริ้นรูปถ่ายมาดูได้ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพ ปริ้นรูปถ่ายมานั่งดูเอง 77 ปี โอเค สุดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่ติดตามช่องนี้อยู่ ใต้คลิปจะมีช่องรับซื้อเหรียญขายเหรียญอยู่ กดไปที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักวิดีโอแล้วก็เพลย์ลิสต์ เลือกกดที่วิดีโอครับ แล้วย้อนดูคลิปของโบราณต่างๆ จากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าแบงก์เก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก เพื่อนๆ คนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าผมจะนำของที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆ ไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆ ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ